สำหรับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนั้นจะมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับก็จะมีผู้ปกครองบางส่วนที่มาให้กำลังใจลูกๆนะครับสำหรับการเริ่มต้นเรียนระดับมัธยมศึกษาในปีแรกนะครับซึ่งทั้งหมดนะก็มีนักเรียน สามพันแปดร้อย กว่าคนครับสำหรับที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยคุณสรยุทธ์คุณกิติกาคงจะเห็นนะฮะว่าเดี๋ยวผมจะเห็นนักนักเรียนรุ่นพี่เด็กม ห้าเนี่ยนะครับคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรทำหน้าที่แทนตำรวจจราจรเลยทำร่วมกันนะครับทั้งมีทั้งตำรวจจราจรเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะครับนักเรียนคอยดูแล ความคล่องตัวพื้นผิวจราจรในช่วงนี้นะครับตอนนี้เรื่องของฟ้าฝนยังคงต้องระวังครับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ได้นำความชื้นจากอ่าวไทยมาปกคลุมในพื้นที่นะครับทำให้ฝนตกบางส่วนผมก็ไปสำรวจระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจากจุดที่เราเคยไปไปดูในวันก่อนนะครับซึ่งพบว่าวันนี้เนี่ยก็มีระดับน้ำที่สูงขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ยังอยู่ในระดับที่ปลอดภัยครับแต่ว่าสอบถามไปทาง ผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำของกรุงเทพมหานครนะครับก็บอกว่าในช่วงพื้นที่ชั้นในเนี้ยก็คงจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือฝั่งธนบุรีครับเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีฝนตกสูงสุดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ต้องประสบกับภาวะน้ำท่วมขังครับซึ่งทางผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำบอกว่าในช่วงนี้ได้กำชับให้กับสถานีสูบน้ำทุกสถานีนะครับเร่งระบายน้ำออกครับถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยมีฝนตกขึ้นมาในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนในตอนตอนเย็นเนี่ยนะครับสี่โมงช่วงเลิกเรียนเนี่ยนะครับก็คงจะต้องเอ่อเร่งระบายน้ำครับคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงจะสามารถทำให้พื้นผิวการจราจรกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ คุณผู้ชมที่อยู่ในฝั่งธนบุรีครับไม่ว่าจะเป็นเขตบางบอนเขตทวีวัฒนาเขตราชบูรณะตรงนี้อาจจะต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นผิวจราจรมากหน่อยนะครับโดยเฉพาะเขตทุ่งครุน่าเป็นห่วงเพราะว่าในพื้นที่เขตทุ่งครุเนี่ยจะอยู่ห่างจากชายฝั่งทะเลนะครับทำให้การระบายน้ำเนี่ยทำค่อนข้างช้าแต่ว่าในเขตพื้นที่กรุงเทพชั้นในนั้นจะสามารถระบายน้ำได้ค่อนข้างสะดวกครับมีสถานีสูบน้ำหลายสถานีนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีเชื้อเพลิงระบายน้ำออกได้ยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสถานีมักกะสันนะครับก็จะคอยระบายน้ำให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ถ้าเกิดมีปริมาณน้ำฝนเติมลงมาอีกนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับผู้คุณผู้ปกครองที่ยังไม่ได้ออกจากบ้านออกได้แล้วนะครับเพราะว่าอีกครึ่งชั่วโมงนั้นก็จะจัดได้ว่าถือได้ว่าเป็นเด็กมาสายแล้วนะครับก็จะโดนลงโทษอย่างที่โรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยเขาลงโทษด้วยการถ้ามาสายตัดไปสองคะแนนครับทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนก็คือว่าสายได้ห้าสิบครั้งนั่นเองแต่ว่าที่ต้องทำกลับคืนให้กับโรงเรียนก็คือว่าใครมาสายตัดไปแล้วสองคะแนนก็ต้องกลับมาทำความดีชดเชยไปนะครับถือว่าจะได้คะแนนคืนมาครับคุณสรยุทธ์ครับ
ครับ
ค่ะ
นี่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 แต่งตัวต้องวันหลังใส่ชุดนักเรียนเลย
วันนี้พลาดนะเนี่ย คุณกฤษบอกเป็น
เลยไว้ชุดนั้นมานานแล้วอะฮะก็คงต้องเป็นวันคืนสู่เหย้าหรืออะไรเงี้ยจะกลับมาได้
จะได้ให้เข้ากับบรรยากาศ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนี่
แต่ผมไม่ได้เป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบนะครับเพิ่งมาส่งน้องเหมือนกัน
ไม่เป็นไรฮะปักโรงเรียนอื่นก็ได้ ปักโรงเรียนอื่นก็ได้จะได้บรรยากาศนี่เปิดเทอมมันก็มีบรรยากาศอย่างนี้นะคุณเกียรติฮะ
ไม่หรือว่าไปในบรรยากาศคุณครูวะ <laughs> ใส่ชุดคุณครูไป
อาจจะเป็นอาจารย์ใหญ่
โอ้โหเป็นอาจารย์ใหญ่เชียวขอบคุณนะครับคุณเกียรติครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ